ครับเอ่อสวัสดีพี่น้องบ้านเฮาทุกคนเนาะครับเนาะวันนี้ มาเว้าเรื่องโทรศัพท์เนาะครับเนาะโทรศัพท์เฮาอืดโทรศัพท์เฮาช้านะครับ โทรศัพท์เฮาใช้มาโดนมันอืดมันช้า มีปัญหานะครับบ่ทันใจบอกง่ายๆพี่น้องเน็ตก็ดี Wi-Fi ก็ดีนะครับ ดีเบิดนะครับ ทั้งเน็ตไว Wi-Fi ก็ แฮงนะครับ หลายเมกนะครับแต่ว่าปัญหาว่ามันโทรศัพท์ยังอืดอยู่ช้าอยู่นะครับ แต่ว่าผมมีวิธีให้พี่น้อง แก้อีกวิธีหนึ่งนะครับอ่าง่ายๆพี่น้องบ่ยากเดี๋ยวสิพาพี่น้องเฮ็ดเบิ่งนะครับ
เราก็เปิดโทรศัพท์ขึ้นนะครับ
อีกวิธีหนึ่งนะครับ ครับ
อ่ามาการตั้งค่านะครับ
สวัสดี พี่น้อง ทุกคนเนาะครับเนาะ
กดการตั้งค่าครับ
วันนี้ มาเว้าเรื่องโทรศัพท์นะครับ
เราก็
ผู้ใดผู้ใดก็มี
เลื่อนหานะครับ
เล่นโทรศัพท์กันนะครับ
การตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับ
แต่ว่าโทรศัพท์เรา ก็มีปัญหาเล็กน้อยนะครับ
เราก็
อืดนะครับ
เลื่อนหานะครับมี
ช้าลงนะครับ
สำหรับนักพัฒนาซอฟต์แวร์เราก็กด
แก้ปานใดก็แก้ บ่ได้
สำหรับนักพัฒนาซอฟต์แวร์กดเข้าไปครับ
เฮ็ดหลายวิธี การนะครับที่บางคนก็
มันจะขึ้นอักษรภาษาอังกฤษนะครับ
เฮ็ดเป็นแล้วนะครับก็สำเร็จแล้วนะครับ
โจทย์สี
บ่เป็นหยังนะครับแต่ว่าสำหรับคนเฮ็ดยังบ่ทันเป็น
สี
ผมมาแนะนำ
น้ำเงินเนี่ยนะครับเราก็
อีก
พิมพ์นะครับพิมพ์เป็น
วิธีหนึ่งนะครับ
พิมพ์อักษรใหญ่นะครับ
วิธีนี้ นะครับบ่ยากพี่น้องง่ายๆบ่ยากเดี๋ยวจะพาพี่น้องเฮ็ด
E นะครับ
นะครับ
M นะครับ S E นะครับ พิมพ์แล้วก็กด ต่อไปนะครับ นี่ครับมันจะมาหน้านี้นะครับพี่น้อง สำหรับนักพัฒนาซอฟต์แวร์เรากดเปิดนะครับ กดเปิด ปุ่มสีน้ำเงินเนี่ยครับกดเปิดแล้วนะครับเราก็เลื่อนมา เลื่อนหานะครับ นี่นะครับ อัตรา การสลับภาพเคลื่อนไหวนะครับกดอัตราการสลับภาพเคลื่อนไหวนะครับกดเข้าไปนะครับ นี่นะครับปกติโทรศัพท์เราอยู่ระดับหนึ่งนะครับ อ่า หนึ่งจุดห้านี่มันสิช้าลงนะครับสองกับแห้งช้านะครับ ห้าสิบ กระช้านะครับเราปรับมาเป็น บรรทัดแรกนะครับ นะครับ กดเครื่องหมายถึงบรรทัดแรกนะครับ นี่นะครับ ปิดภาพเคลื่อนไหวนะครับ กดเครื่องหมายถึงบรรทัดแรกนะครับ กดแล้วเขาก็มา ขนาดหน้าต่างภาพเคลื่อนไหวอีกนะครับ กดเข้าไปนะครับ กดเครื่องหมายถูกคือกันครับ เป็นว่าแล้วนะครับเราก็กดขึ้นไปนะครับ นี่นะครับ มันจะขึ้นสีเหลืองๆนะครับแถบบนนะครับ อ่า นี่หมายความว่าเรา ตั้งค่าแล้วนะครับโทรศัพท์เรามันก็สิไวขึ้นนะครับ อ่าเราต้องการปิดนะครับปิดตัวนี้นะครับเราเข้าเข้าไปคือเก่านะครับ เข้าไปการตั้งค่านะครับ นี่นะครับเข้าไปมองเก่านะครับเข้าไปปิดนะครับเข้าไปปิด การใช้งานนะครับ การตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับกดเข้าไปนะครับ เลื่อนหา สำหรับนักพัฒนาซอฟต์แวร์กดนะครับ มันก็ขึ้นอักษรสี น้ำเงินขึ้นมาแบบนี้นะครับ เราก็กด อักษรใหญ่นะครับ กดแทบ นะครับมันอักษรนี้มันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะพี่น้องบ่คือเก่าที่ ครับ กดแทบนะครับ ที่นะครับ J นะครับ อ่า Q นะครับ กดแล้วก็กดต่อไปนะครับ มันก็จะขึ้นมาหน้าเก่าแบบนี้นะครับเราก็มาทำการปิดนะครับ ปิดสำหรับนักพัฒนาซอฟต์แวร์ปิดนะครับ นี่นะครับเป็นอ่านว่าปิดแล้วนะครับ เราก็ขึ้นไปคือเก่านะครับ นี่นะครับสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับครับสวัสดีครับ
อันพี่น้องแน่บนเรื่องฟ้า บ่แม่นบ่แม่นมันกินนู่นจุจีนะครับเป็นโดรนน้อยๆกำลังบินอยู่ข้างบนครับพี่น้องเออ